พ่อเอ๊ะแจง ฮุบสมบัติ ต้าวหยอง เรื่องราวเป็นยังไงมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วน ช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิง มื้อนี้วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับสภาพอากาศร้อนมื้อนี้พี่น้องตอนกลางเว็นอากาศร้อนเกือบทะลุไปที่ สี่สิบ องศา เมื่อวานเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พ่อเอ๊ะ ต้าวหยองเดินทางไปที่กรุงเทพมหานคร ข่าวบันเทิงไทยรัฐได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์ พ่อเอ๊ะได้สัมภาษณ์ต้าวหยองถึงกรณีมีกระแสข่าวดราม่าบอกว่า ห่วงต้าวหยองที่ตอนนี้เป็นซุปเปอร์สตาร์แดนเซอร์ แอล ห้า จี ที่บ่ว่าขึ้นเวทีตอนใดมี เอฟ ซี มีแฟนคลับ เอาพวงมาลัยทองคล้องคอให้กันอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง บางคืนได้ถึงแสนสองแสนก็มี จึงมี เอฟ ซี คนที่บ่เข้าใจ คนที่บ่ได้ติดตามระเบียบวาทศิลป์เป็นห่วงบอกว่า ต้าวหยองได้เงินได้ทองมาหลายได้เงินแล้วพ่อเอ๊ะถือไว้ผู้เดียว หรือเอาให้ต้าวหยองบ่ทางพ่อเอ๊ะก็ปฏิเสธบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้าวหยองให้มาก็ชี้แจงให้กับ เอฟ ซี ได้ได้รับรู้ได้รู้ว่าแต่เงินที่ได้มาต้าวหยองเอาไปเฮ็ดหยังแหน่ เป็นต้นว่าเอาไปเฮ็ดบ้านไปซื้อรถ หรือแม้กระทั่งปีก่อนๆซื้อรถ เป็นส่วนของน้องต้าวหยองโดยเฉพาะบ่ได้เกี่ยวกับพ่อเอ๊ะเลย เพียงแต่เป็นคนสนับสนุนส่งเสริมให้เจริญรุ่งเรืองไปหน้าสำหรับต้าวหยองยุคลเดชปัจฉิมเป็นศิลปิน เริ่มชีวิตการเป็นศิลปินจากการเต้น ติ๊กต็อก เพลงเจ็บตรงนี้ของลำไยไหทองคำมีคนเข้าไปเบิ่งหลายล้านวิว จากนั้นติงลี่ที่เป็นแดนเซอร์อยู่ในระเบียบวาทศิลป์และเป็นพี่ชายของต้าวหยองได้ชักชวนมาอยู่กับระเบียบวาทศิลป์และขึ้นเป็นศิลปินในบทบาทของแดนเซอร์ จากนั้นพ่อเอ๊ะเห็นแววการเป็นศิลปินจึงรับเข้ามาเป็นลูกบุญธรรม ตอนนี้ก็ทั้งฮ้องเพลงทั้งมีงานการแสดงทั้งรับบทเป็นแดนเซอร์เรื่องต่อกรรับบทบทเป็นโตโกงเป็นดาวร้ายในระเบียบวาทศิลป์ถือว่าเป็นศิลปินคนรุ่นใหม่ที่กระแสมาแฮงแม่ยกหลาย เอฟ ซี หลาย เป็นที่สนใจของแฟนๆ เอฟ ซี ฉะนั้นแล้วบ่ว่ามาลัยคล้องคอหรือมาลัยออนไลน์มี เอฟ ซี ที่คลั่งไคล้หลงใหล เอ็นดูน้อง ต้าวหยอง คอยซัพพอร์ตซอยดูแล จั่งมีกระแสข่าวอันนี้ออกมา ก็บ่ต้องห่วง พ่อเอ๊ะเปิดเผยมาแล้ว เงินทุกบาททุกสตางค์เป็นของ ต้าวหยองบ่ได้เกี่ยวกับพ่อเอ๊ะ พ่อเอ๊ะเป็นเพียงคนสนับสนุนดูแลเท่านั้น ใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ